สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าว่า วันนี้ไปหาหมอมา ไปตั้งแต่ แปดโมง ประมาณแปดโมงครึ่งอะค่ะ กว่าจะได้ตรวจบ่ายสองบ่ายสาม คิดว่านะ แล้วก็ตรวจเสร็จก็ลงมารับยาก็ปิดพอดี ห้าโมงเย็น อาการก็คือมันเวียนหัว หมุนไปหมุนมาใช่ไหมคะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นจากตรงไหนยังไงแหล่งไหนเลยทำไมถึงเป็น แต่ว่าพอเป็นตั้งแต่เดือนกุมภานะฮะ ไปปลายเดือนกุมภา รู้ว่าเป็นก็สังเกตตัวเองว่าเป็นเพราะ เป็นไม่ใช่เป็นเพราะเป็นจาก เอ่อ เวลาเรานอนหงาย มันจะรู้สึกเหมือนตัวเราเหวี่ยงไปขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็มาเป็นมากเวลาที่เราหันตะแคงไปทางซ้าย ก็จะเวียนมากมากที่สุด เหมือนกับจะตกจะหล่น คือตัวเราไม่ได้แตะกับพื้นที่นอนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นมากขึ้น เอ่อ จนก่อนที่จะมาไทยเนี่ยค่ะ ก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ คิดว่าเป็นอะไรในสมองไหม มีอะไรอุดตันไหม เลือดใน มีอะไรในสมองอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปตรวจไปเช็ค ผล เอ็ม อาร์ ไอ ก็ออกมาก่อน ก่อนจะมานี่ สองสามวัน บอกว่า อ่า ไม่มีอะไรในสมองปกติดีใช่ไหมคะ ไม่มีเลือด ไม่มีไขมันอะไรอุดตันอะไรอย่างเงี้ย ก็หมอก็สันนิษฐานว่าเป็นในหู ที่โน่นเขาจะเรียกว่า อ่า คริสตัล ที่อยู่ในหูมันหลุด แต่เมืองไทยเรียกว่าหินปูนนะฮะ หินปูนที่หูชั้นในหลุด หมอ หมอเรียกวันนี้นะ ตอนแรกใครๆก็บอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มาเมื่อวันที่วันสักสามวันที่แล้วเนี่ย ไปสระผม อ่า เออ เล่าสาเหตุก่อนว่า เมื่อสามวันที่แล้วไปสระผมก็เลย นอนหงายใช่ไหมครับ ตอนที่เราลุกขึ้นมาเนี่ย เขาเช็ดผมเรา เราลุกขึ้นมาเนี่ย ลุกขึ้นมาได้สักสามวิอะ มันเป็นอีก มันหมุนแบบโอ้โห เป็นลูกข่างเลย แทบจะตกจากเตียงอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็พอค่อยชั่วก็เดินมานั่ง พอทำสีอะไรเสร็จกลับไปนอนใหม่อีกครั้งก็เป็นอีกค่ะ ก็เลยคิดว่าโอ้ รอ รอกลับไปตรวจที่โน่นไม่ได้ละ ก็เลยหาหมอที่นี่วันนี้เนาะ แล้วเขาก็ ก็เล่าอาการตั้งแต่ต้นให้ฟัง แล้วก็บอกว่าหมอที่โน่นบอกว่ากลับไปแล้วให้ไปหาหมอหู ทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่ามันมีอาการนี้ขึ้นมาเมื่อสองวันนี้เอง แล้วก็หมอเขาบอกว่าถ้ามีอาการมากก็ให้หาหมอที่นี่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไปหานะ แล้วเขาก็พาให้ไปทดลองทำ อ่า ทดลองฟังการได้ยิน เพราะมันมีเสียงด้วยค่ะในหูเนี่ยมันมีเสียงก้องแบบเสียงเหมือนแมลง หลังฝนตกอ่ะจิ้งหรีดอะนะเออดังอยู่ในหูก็เลย เขาก็เลยให้ไปฟังการได้ยินก่อน ให้ไปตรวจก็เข้าไปเขาก็จะมีหูครอบให้เรานะ แล้วก็มาแตะตรงนี้ เอาเอาข้างเดียวก่อนแตะแตะตรงตรงหูเนี่ยค่ะตรงรูหูเลยเนี่ย ได้ยินไหมได้ยินแล้วเขาก็ทำมีเสียงทำเสียงอะไรให้มันดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดเนี่ย แล้วก็ไปแตะตรงข้างหลังกระดูกหูข้างหลังเนี่ยที่เป็นโหนกๆอ่ะแตะไปบอกเออเราเพิ่งจะรู้นะว่ามันได้ยินจากตรงนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็ ได้ยินไหมได้ยินแต่ว่ามันจะเบากว่าตรงนี้นิดหนึ่ง เขาก็ลองทดลองหูนี้หูนี้เสร็จแล้วก็มาลองหูนี้ แล้วก็ครอบ ครอบแล้วเขาก็จะเปียทำเสียงแบบคลื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เราถือเนี่ยไว้ถ้าหากว่าเราได้ยินเสียงไม่ว่าจะเบาหรืออะไรก็ให้เรากดกดกด นะกดเขาก็จะดูว่า เรากดกี่ครั้งที่เขาที่เขาเร่งเสียงมานะมันกี่ครั้งแล้วเรากดจำนวนเท่ากันไหมอะไรเงี้ย ว่าเราได้ยินทุกครั้งไหมอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีพูดคำพูดสองพยางค์แล้วให้เราพูดตาม เร็วๆนะคะพอเขาพูดสองพยางค์อย่างน้ำตกฝนไฟฟ้าอะไรเป็นอย่างเงี้ยเป็นสองคำก่อนแล้วก็พยางค์เดียว ก็จะสอนเราพูดสักสิบสิบตัวสิบยี่สิบตัวอะไรนี่แหละเยอะเหมือนกัน แล้วเขาก็เอาผลมาให้ที่หมออีกทีหนึ่งว่าการได้ยินของเราเป็นยังไงหมอบอกว่าการได้ยินปกติ ปกติเลยที่แบบไม่มีนั่นและสองข้างเท่ากัน การได้ยินของสองข้างเท่ากัน ก็ เป็นโชคดีหนึ่งอย่างแต่โชคไม่ดีก็คือหาสาเหตุของเสียงไม่เจอ การที่โชคไม่ดีที่ว่าหาสาเหตุไม่เจอก็คือจะไม่มีวันหาย เพราะหาสาเหตุไม่เจอ ก็เลยคิดว่าถ้ากลับไปโน่นก็จะลองไปหาอีกทีเผื่อเขาเผื่อเขาจะหาได้เนาะแต่ที่นี่บอกเลยว่าหาไม่ได้ก็โอเค แล้วทีนี้ก็นี่ คุณย่าพาดูให้มาเมื่อวานนี้ ที่เมื่อกี้นี่บอกไปว่าชื่อยาหอมชนะลมร้อยแปดจำพวกวัดโพ ก็จะลอง แล้ววันนี้หมอก็ให้ยามาสามชนิด แต่สองชนิดนี่ ทานเช้าวันเย็นกับเช้าเย็น อีกชนิดหนึ่งนั่นเฉพาะเช้า เป็นสารสกัดจาก แปะก๊วยอ๋อนี่อยู่นี่ นี่ค่ะสารสกัดจากจากแปะก๊วย เขาบอกนะ เอ่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดรักษาหูอื้อเวียนศีรษะ รับประทานอย่างต่อเนื่องตามแพทย์สั่ง สมุนไพรนะ เดี๋ยวนี้ทุกโรงพยาบาลเขาจะมีแบบ รวมๆกันสมัยใหม่สมัยเก่า แล้วก็นี่ยา รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ด วันละสองครั้งเช้าเย็น แก้เวียนหัว มึนงง ได้ยินเสียงผิดปกติ รับประทาน สี่สิบแปดมิลลิกรัม ต่อวัน สองครั้งเช้าเย็นอันนี้นะ อันนี้ยาตัวเดียวกับที่หมอที่โน่นให้เลย แต่ว่า หมอนี่บอกว่าอันนี้จะจะแรงกว่า ความเข้มข้นของตัวยาจะมากกว่า แล้วก็ส่วนอันนี้ อันนี้มันเป็น วิตามิน บี คอมเพล็กซ์ รับประทานเช้ากลางวันเย็น เม็ดสีส้มเนี้ย เขาบอกว่าต้องกินพวกวิตามินเสริม เส้นประสาท นะ อันนี้ก็คืออาการ แล้วก็หมอก็บอกว่า ไหนๆก็ไหนๆ ขอวิจัย ขอทำวิจัยไอ้นี่หน่อยเนี่ย เขาบอกว่าเห็น คนไข้เนี่ยพูดจา <laughs> คืออธิบายอะไร อธิบายอาการเจ็บป่วยอ่ะ ได้ค่อนข้างละเอียด คือจำสังเกตตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ฝากไอ้นี่มาให้สังเกตด้วย <laughs> ว่ามันใช้แล้วอ่ะ เรามีความรู้สึกยังไง ใช้วันแรกดีไหม ไม่ดีความลำบากยากง่าย แล้วก็ มันช่วยอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ย คือ คือไม่ได้ช่วยให้หายนะ หมายถึงว่าช่วยให้เรา ไม่หัน ไม่หันหน้าไป แรงอ่ะ เป็นเหมือนเตือนอ่ะ คอยเตือนว่า เพราะความยากของมันใช่ไหมฮะ เวลาเราหันเราจะต้องหันทั้งตัว หันอย่างนี้มันไม่ไปเห็นไหม ก็เลยต้องหันแบบทั้งตัวอย่างนี้ เขาบอกถ้าจะหันไปไหนก็คือให้หันไปทั้งตัวเลย มองแบบนี้ แล้วตอนนอนก็คืออย่านอนตะแคงซ้าย ประมาณสองอาทิตย์ วันนี้ที่เขาทำนะฮะ หลังจากที่เช็ค เช็คการได้ยินแล้ว เขาก็ให้มานอนบนเตียง แล้วหมออยู่ตรงหัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ บอกให้เราหันหัวหันมาข้างซ้าย แล้วเขาก็ถามว่า รู้สึกอะไรไหม ตอนแรกเลยสามวิแรกจะไม่รู้สึก พอหนึ่งสองสามนั้นเราโอ้ทีนี้ควง แทบจะดิ้นเลยค่ะ ความรู้สึกคือมันบอกไม่ถูก เหมือนไม่มีอะไรรองรับร่างกายอยู่เนี่ย แล้วเราก็ลอยลอยเหมือนจะหล่นเนี้ยนะ หมอก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหล่น ไม่ต้องกลัวหล่น หมอจับไว้ ไม่ต้องกลัวหล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อ่า สักพักหนึ่งแกก็จับ เขาก็จับเอียง แล้วก็เอียง ตะแคงอะนะฮะ แล้วก็เอา เอาหน้าเราเนี่ยลงมากๆเลย เดี๋ยวนะตอนนั้นตอนตะแคงซ้าย หัวไหล่ซ้ายแต่เอาหน้าเราหงะแบบ พลิกอะค่ะ ฝืนหน้าดูเลยตรงนี้นะคะพลิกขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอาย้อนกลับมานอนตะแคงขวา แต่ตอนนอนตะแคงขวาเนี่ยไม่ให้เราหัวลงให้เราหัว หัวไว้เงี้ย แล้วก็ให้เรามองมองมองบิดไปให้มองลงต่ำเลยอะ ก็เหมือนเหมือนบิดแต่ช่วงหัวเนี่ยเนาะอ่า แล้วก็ เสร็จแล้วเขาก็ผลักให้ขึ้นมานั่ง ดันหัวให้กลับขึ้นมานั่งแล้วก็รอ รอสักพักหนึ่งค่ะแล้วก็ให้ยืน แล้วก็มาคุยเรื่องนี้ กับพยาบาลแล้วก็ทำวันนัดแล้วก็ลงมาเอายา ก็เหนื่อยเลยค่ะพอมาถึงบ้านก็เลย เมื่อกี้ก็กินข้าวแล้วเนาะที่ที่รีวิวไปที่ไลฟ์ไปเมื่อกี้นี้ ทำวิดีโอไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ตอนนี้ก็จะ กินยานี้ นะ กินยานี้ อีขอแก้วน้ำใบสิ จะทดลองยาคุณย่าเมื่อกี้กดน้ำร้อนไงก็ถือโอกาสพูดไปด้วยก็คงจะเย็นลง เงยหน้าเงยตาหันซ้ายหันขวามึนหมดเลย แต่แต่ว่าไม่มากเท่ากับตอนนอนนะ เวลานอนนี่มันคือทรมานมากเลย จะมาให้ดูว่าสาเหตุ การป่วยและการหายไป จากหน้าจอไม่ค่อยได้ไป ดูใครเพราะว่าเมื่อคืนนี้กลับมาก็คือน็อกไปเลยเนาะ ตอนเช้าไป ไปทำบุญกระดูกพี่สาวใช่ไหมฮะทำบุญร้อยวันเนาะ แล้วก็บรรจุกระดูกไว้กับ ไว้กับสามีเขาที่เสียไป ก็เอากระดูกออกมาแล้วก็มาทำป้ายใหม่แล้วก็ เอาส่วนหนึ่งไปลอยอังคารเลยนะฮะเสร็จทำบุญ บรรจุกระดูกในนั้นแล้วก็ไปลอยอังคาร แล้วก็ไปหาคุณย่าพาดูก็กลับมาถึงบ้านก็คือ อาบน้ำเสร็จสลบไปเลยตื่นมาหกโมงเช้าเลย <laughs> เลยไม่ได้ดูของใครเลยค่ะไม่ได้เข้าไปหลังบ้านใครเลยทั้งบ้าน ตื่นมาก็แบตหมดเป็นระนาวเลย แล้วก็ไปโรงพยาบาลต่อก็ไม่ได้เปิดนะมีเปิดของน้องเต็มไว้ช่องหนึ่ง กลับมาก็ ก็ดับไปแต่ไหนละ ก็มาค่อยมากด นี่นะคะ ยาคุณย่า โอ้หอมมากเลย อืม ออกหวานหวานเนาะ กินแทนกาแฟเยอะเนี่ย <laughs> ใส่ไปสองสามช้อนเลยสองช้อน แล้วก็น้ำเยอะหน่อย <laughs> อร่อยดีฮะ พอเมื่อกี้ ส่งข้อความมาว่าชอบหรือเปล่า <laughs> ถ้าชอบเดี๋ยวจะไปซื้อให้อีกอะไรเงี้ย ไอโอยังไม่ได้ชิมเลยอตอนนี้ชิมแล้วนะคะ โอ้หวานอร่อยค่ะ กินคู่กับน้ำพริกได้เลยเพราะน้ำพริกเผ็ด <laughs> กินกินข้าวกับน้ำพริกเสร็จแล้วก็กินยาหอม ก็จะแก้เผ็ดได้พอดีเลยนะคะ <laughs> เนี่ย ใครที่อยู่ไทยนะนี่เลยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว จะต้องซื้อไปนี่ซื้อยาหอมห้าเจดีไปแบบที่ขวดใหญ่ๆนะสามขวดนะเอาไป แล้วก็มียาหม่องด้วย เอาไปหลายอย่างค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะทยอยทยอยจดจดว่าอะไรบ้างแต่นี่ต้องเอาไป ไปหาซื้อย่าบอกว่าที่ตามตลาดนัด ไม่ค่อยรู้เลยที่ไหนมีตลาดนัดนี้วันก่อนนี้ไปตลาดนัดนี้ก็ไม่มีของพวกนี้ขายเลยมีแต่ที่แม่ค้าประจำเขาขายเป็นอาหารเฉยๆเป็นอาหารของสดของแห้งอะไรเงี้ยนะอืม เป็นคือเป็นแกงอ่ะเป็นแกงกับเป็นพวกผักสดอะไรพวกนี้ แต่ไม่มีร้านขายของเหมือนแต่ก่อนแล้วเมื่อก่อนมีเยอะเลย เมื่อก่อนจะมีคนเอาอ่าพวก เครื่องพลาสติก อะไรอ่ะมาเป็นรถ รถใหญ่ๆเลยนะคะรถสิบล้อเครื่องพลาสติกลงมาเต็มเลยอ่ะแล้วก็เปิดเพลงดังเมื่อเมื่อวันก่อนนี้ไปไม่เห็นนะ แล้วก็ไม่มี ไม่มีร้านอะไรที่แบบ ต่างไปจากอาหารน่ะก็จะเป็นอาหารทั้งหมด โอ้ร้อนค่ะ ร้อนเหนียวตัวขนาดเปิดพัดลมชึงเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็คุณย่าไลฟ์อยู่ก็เลยใช้วิธีอัดวิดีโอเดี๋ยวค่อยลงนะคะก็แค่นี้ จะเล่าจะเล่าเรื่อง ว่าป้าแหม่มทำไมถึงหายไปแล้วก็ที่บอกว่าป้าแหม่มไม่สบายเป็นอะไรมาเล่าให้ฟัง นะคะ มาก็บอกว่าใครๆก็บอกไปพักผ่อนพักผ่อนไม่ได้พักแล้วค่ะเพราะมัน กลายเป็นว่ามาหาหมอแทนเนาะ ตั้งใจจะไปทำฟันก็คงทำไม่ได้ละเพราะว่าถ้าทำฟันมันต้องหัน หันไปหันมามันก็จะค้านกับโรคโรคในหูของเราใช่ไหมคะ โอเคค่ะวันนี้ก็แค่นี้นะคะป้าแหม่มก็ เอ่อมาคุยทักทายกันนานๆนานๆจะคุยเห็นหน้าเห็นตานะคะ ก็ เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็จะไลฟ์สดนะคะแต่ว่า ว่าไม่สบายมันก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์เนาะ แล้วถ้าอยู่ที่ออสเตรเลียก็ไม่มีเวลา แต่อยู่นี่ก็ไม่มีอารมณ์ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย